สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เย้
โอ้สุดๆสวัสดีครับพีพี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่พีฮัลโหล
บิวกินมาเลยดีกว่าบิวกินมาขอบิวกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ด้วย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนทั้งคู่แล้วขอเสียงอีกหนึ่งรอบให้กับบิวกิ้นพีพีจ้า ขอพูดอะไรหนึ่งอย่าง
ได้
ขอพูดอะไรหนึ่งอย่าง
เชิญ
ชุดใหญ่อีกแล้วนะวี
<laughs> ไม่ไหวไม่ใหญ่ไม่ใช่เปล่า
ลูกค้าเขาขอ
อ่า
ก็จัดเต็มให้
พี่ พี่ไม่อยากแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเขาไม่ชอบไง
ว้
อ่
เฮ้ย
า
า
ชอบสิทำไมจะไม่ชอบ
โอเค
บิวกินว่าไง
อะไรนะฮะ ชุดเหรอฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเขามั่นใจแบบไหนผมก็ดีใจด้วยฮะ
เขา happy เราก็ happy
ใช่เพราะว่าเขาซื้อเสื้อผ้าจาก Lazada ส่วนลดเยอะด้วยเออ
เอา
นี่ไงแต่งยังไงก็คุ้ม
ใช่
ช็อปทุกที่
ส่งก็ฟรีลดก็เยอะหลายต่ออีกต่างหากโอ้โห
ไม่น่าเชื่ออยู่ดีขายของซะอย่างนั้น
โอเค
ครับผมสุดยอด
อีกไม่นาน Voucher Lane ของเรากำลังจะมานะคะ เตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ใช่
และ Voucher Lane ช่วงนี้นะคะ
เฮ้ย
มีมูลค่าสูงถึง 1,111 บาทจ้า
โอ
อันนี้เยอะมากนะเยอะมาก
้
เยอะสุดๆไปเลย
เดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวเขาบอกอีกไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวจะมาแล้ว
ครับผม
ระหว่างนี้ถามถึงบรรยากาศก่อนคุณ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้บรรยากาศมันไม่ได้เจอแฟนกันเยอะขนาดนี้ด้วยโควิดอะไร
ครับ
ครับ
แบบนี้วันนี้กลับมาเจอกันแล้วพีพีบิวกิ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดี
มีการส่งซิก
อ่า
เอาละ
แบบอ่ะเธอก่อน
จัดไปก่อน
เดี๋ยวเขาเสริม
ครับก็จริงๆค่อนข้างดีใจนะเพราะว่าไม่ได้มาออกอีเวนท์ที่เหมือนกับว่าอยู่กลางสยามแล้วก็เนี่ยโอ้โห คน
รอบด้านเลย
มาต้อนรับมากมายเนาะก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับก็
ครับ
พักหนึ่งแล้วก็ วันนี้ก็สนุกสนานได้เจอกับศิลปินท่านอื่นๆด้วย
ครับ
สนุกยังไง สนุกยังไง
เดี๋ยวเอ้าไปมาเอ้า
อะไรอยู่ดีก็ส่งอะไรกันมาไม่รู้
เอ๊ะเดี๋ยว
ดีมากดีมากพี่พี
เรื่องความสนุกต้องให้พี่เจนนี่เป็นคนโชว์ครับ
อย่ามาเล่นกับ
เดี๋
เฮ้ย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 
ยว โหแล้วทำได้จริงด้วย
เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
เต้นเพลงไหน
อย่ามาเล่นกับไฟ
มา
ได้ผมเชื่อว่าน้องทำได้มาเอาทุกคนช่วยร้องกันไปด้วยมา
อ่ะพี่ลีดหน่อย
พี่ มา
อย่ามา
เดี๋ยวขอ
1 2 3ก่อน
หนึ่งสองสาม
2 3
อย่ามาเล่นกับไฟ
เฮ้
ร้อนร้อนจะไม่ดี
เฮ้
ฉันกลัวจะไม่
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย
ปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้
Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ
เฮ้ เฮ้
แบบนี้ก็ไม่เอา
โอ้
'Cause I'm a fire boy fire
เออ เออ
เฮ้ย
boy yeah yeah เป๊ะม
โอ้โห
เจนนี่
าก
เจเน่
โอ้โห
คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมเป๊ะขนาดนี้
มีเป๊ะกว่านี้อีกนะ
มีกว่านี้เหรอ
เดี๋ยวดูพี่โบเต้นครับ พี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอย่ามาเล่นกับไฟ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่ามาเล่นแถวนี้เลยพ่อ พ่อกลับไปเล่นกับลูกที่บ้าน
พ่อก็ว่าพ่อไม่ควรทำมากตรงนี้ อะไรนะ
บิวกินเหรอ
อ๋อเหลืออีกคนนะบิวกินเหรอ
อ่ะ เขาเรียกว่า
ทำไมของมันย้อนเลย
เขาเรียกว่าดาบนั้นคืนสนอง
เข้าตัว
เดี๋ยวเขาสอนไปด้วย
ไปด้วยกัน
พี่สอนด้วย
อย่ามาเล่นกับไฟ เธอต้องถอดจริงสิ
ตอนนี้เด็กเยอะตรงนี้เด็กเยอะ
ป้า
เด็กเยอะถูก
พอรูปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนมีบางคนอยากเล่นกับไฟว่ะ
ไฟมันร้อนนะ
เดี๋ยวให้พี่เต้นดีกว่าพี่เต้นได้
พี่กาดเขามาดูแล
อะไรก็ได้คิดภาพพี่ท่านนี้เต้นสิครับ ผมว่ามันต้องฝึกอีกเยอะฝึกอีกเยอะ
อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกับเสียงเพลงและทั้งคู่ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะใครที่กดของในตะกร้าไว้ อย่าลืม
20 วิเหรอ
Voucher Rain กำลังจะมาแล้วพี่เจนนี่
Voucher Rain มาแล้วนะคะหยิบมือถือขึ้นมาเตรียมกดนะ
ไม่ถึง20 วินาทีแล้วครับ
สองคนบิวให้ทุกคนกดเลย
เซฟยังเซฟยัง
มายังมายัง
7 6 5 4 3 2 1 1
กดเลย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 
คูปองส่วนลดสูงสุด 1,111 บาท เมื่อเช้าขั้นต่ำ 4,000 บาทนะครับ ลดกันไปสุดๆไปเลย เฮ้ ไปกดไปเรื่อยๆตอนนี้กดไปเรื่อยๆกดกันไปเรื่อยๆ เออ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 
หมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ใครกดได้ถือว่าเก่งมากแต่แค่นั้นคิดว่าลดเยอะใช่ไหมยัง
ยังมี
ทำไมครับ
เอาได้ข่าวว่าพกโค้ดส่วนลดมาฝากด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
อ่ะ
ฉันชอบคำว่าบ้าเมื่อกี้
ใช่
พี่มีโค้ดส่วนลดเลยมาฝากครับ
เป็น PP Grid นะครับผม1111นะครับ
111
111
เลย
3ตัวนะครับ
ใช่
PP Grid 111ของเธอก็คือ
บิลกิน111ครับผม
นะ
สะกดเป็นไหมพีพีกิตสะกดเป็นไหม P P K R I T
อ้าวไม่ได้กดว่าไม่ได้สะกดว่า L O V E เหรอ
อันนั้นมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สะกดว่า L A Z A D A
ไม่น่าเชื่อว่องไวกันเหลือเกินว่องไวเหลือเกินเอาโค้ดนี้ไปลดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมถือว่าพิเศษมากๆแล้วก็วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นด้วย
ใช่แล้ว
เราจะเป็นเกมทายคำแต่ว่าทายจากการวาดภาพ
เฮ้ยอย่าบอกนะแบ่งทีม
ใช่
อ่า
อีกแล้วว่า Surprise Delight เหรอ
ไม่
เฮ้ย
อ๋อ
เปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนงานแล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นเกมที่พวกคุณสองคนจะต้องทายกันเอง
ครับ
ใช่
ทักษะด้านศิลปะเป็นยังไงกันบ้างทั้งคู่
โอ้โห
ได้เกรดอะไรกันบ้างจ๊ะ
พี
เป็นศูนย์
พีเป็นศูนย์เลยเหรอ
เป็นศูนย์ที่เมืองทิพย์
ที่เมืองทิพย์ด้วย
แล้วบิวกินนะ
ก็ไหว้วานเพื่อนซะส่วนใหญ่ครับ
โอเค
ไหว้วานเพื่อนซะส่วนใหญ่
อย่างนี้ดีวาดออกมาเดายากดี
โอเค
โอเคใครจะเป็นคนวาดใครจะเป็นคนทายก่อนมีเวลาให้ประมาณ1 นาทีนิดๆใช่
ทั้งคู่จะต้องสลับกันวาดสลับกันทายอยู่แล้ว
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่ะพี่พีเลือก
หู
เรียกว่าวาดหรือทายเหรอ
ใช่
ใช่วาดก่อนหรือทายก่อน
ใช่
อ่ะเขาวาดหรือทาย
ได้ ฉันทาย
พีพีวาดก่อนบิลกินทายก่อนนะจ๊ะ
ใช่จ้า โอเค
มา
อ่ะคนทายยืนด้านนี้เลยนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
หันหลังออกมานะครับโอ้โอเค
keyword ของเราจะขึ้นบนหน้าจอ
อย่างนี้เหรอผมหันยังไงอ่ะ
ด้านนี้ก็ได้ครับเอียงๆไว้
หรือผมนี่
ขยับขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ
อยู่นี่ไหม
อยู่นี้ก็ไม่เห็นแล้ว
แต่ป้ายจะไปโผล่ตรงนู้น
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได
เราต้องระวังเรื่องทีวีไม่เป็นไรเราก้มหน้าก้มตาไปไม่ต้องดู
้
โอเคโอเค
โอเค
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ให้คุกเข่ากันเลยเหรอ
เดี๋ยวโอ้โห
ให้ทำอะไรก็ทำ
สำนึกผิดสำนึกผิด พูด
เฮ้ย
เรื่องที่ทำไม่ดีออกมา
มีอะไรบ้าง
เกิดมาหล่อทำไงได้นะ
เฮ้ย อ้าวสำนึกไปแล้วหนึ่งเรื่อง
พูดโกหกอีกแล้ว
artist คุณพร้อมหรือยัง artist
ได้เลยครับ
พร้อมนะคะมีเวลาให้
60 วินาที
60 วินาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วจับเวลา90
ครับ
วินาทีนะคะ
90 วินาที
keyword แรกบิลกินบิลกินหันมาเลยหันมา
โอเคตอนนี้หันมองรูปได้เลยครับ
เสร็จแล้ว
อะไร
ตอบได้เลยรู้ตอบได้เลยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
หัวหอม
ถุงทอง
ไม่ใช่
ใช่เหมือน
พีพีอยากได้อะไรเขาบอก
มีคนใบ้ว่าพีพีอยากได้อะไร
สร้อยสร้อย
เน้น
เหรียญทอง
โอ้ย
เหรียญอะไรมีหัวด้วย
อ๋อแหวนแหวน
นี่
แหวนอะไรแหวนอะไรแหวนอะไร
แหวนอะไรแหวนอะไร
แหวนเพชร
ถูกต้อง
ใช่ เอาอีกรูปอีกรูปเร็ว
ต่อไปต่อไป
อ่ะ โอเคโอเค
โอ้โห
โอเคโอเคเอาคำลงได้แล้วครับมา ดูได้เลยครับพีพี
อันไหนตรงไหนตรงไหน
ผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่น่าใช่ฮะ
50 วิแล้วนะคะ
อะไรครับมีเวลานะมีเวลา90 วิเท่านั้นเอง
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันโอ้โห
โหยอันนี้เหมือนเป็นอะไรเหมือนหน้าคนเหรอเหมือนหน้าคนเหรอ
ต่างหู
ต่างหูถูกต้อง
ต่างหูถูกต้อง ไป
คำต่อไป
อันดับไป ไปแล้วครับ เฮ้ยอันนี้โอ้ย
20 วิค่ะ
แว่นตา
แว่นตาอะไร
แว่นตา
กันแดด
ถูกต้อง
ใช่ เอาไปต่อเลยต่อเลย
คำต่อไป
เอ้ยก็ว่าใช้ได้นี่นะ ไม้ตียุง
ไม่ใช่
ไม้เทนนิส
ไม้อะไรมีคำว่าไม้
ลูกแบด
มีคำว่าแบด
ไม้
แบดมินตัน
ถูกต้องหมดเวลา
เน็ตเน็ตเน็ตแบดมินตัน
หมดเวลา
ไม้แบด
ไม้แบด
ใช่แต่คุณมาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแล้ว
ได้ไปทั้งหมดกี่ข้อครับพี่
ถือว่าให้ไม้แบดมินตัน
ไม้แบดมินตันให้
ให้
ให้โอ้ยังไม่ว่าเลยเลยลูก
4 ข้อ4คะแน
เย
น
้
ถือว่าคนใบ้ก็เก่งคนวาดก็วาดใช้ได้
ค่ะ ซึ่งคะแนนในรอบนี้ คนวาดได้ไปใช่ไหมฮะ 4คะแนน
ได้ไปครับ พีพีได้ไป4
ครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นบนนี้เหรอฮะ
คะแนนนะ มันจะขึ้นบนนี้ คุณมองที่ ได้ดีมากดีมากไม่มีให้สำนึกผิดอะไรบ้างหรอตอนนี้คุณบอกได้หมดแล้วนะ
ไม่มีไหม
ไม่เป็นไรครับผมไม่ค่อยชอบแกล้งใครหรอกครับผม
นี่ ภายใน90 วินาทีจับเวลา
เริ่ม
โห
โอ้โห
คุณมองได้เลยครับตอนนี้ โอ้โหไข่แดงหุ้มเกาะ
ไม่ใช่
ทุเรียน
ไม่ใช่
ไม่ผิดที่คุณจะทายทุเรียน
มะม่วง
ไม่น่าเชื่อนะครับยิ่งวาดยิ่งดูไม่รู้เรื่องนะครับ
อะไรอ่ะ
เลื่อยเป็น
อะไร
นี่อะไรนี่อะไร
ฉันตอบเลื่อย
นี่อะไรมี5 นิ้วอ่ะ
อะไรมี5 นิ้ว
อะไรมี5 นิ้วอ่ะ
5 นิ้วมันเป็นอะไรได้บ้าง
5 นิ้ว
อะไร
ถ้าไม่มือก็
มื อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่นี้ไม่ได้ใช้กับมือใช้กับ
เท้าเท้า
มีคำว่าเท้า
เท้ารองเท้า
รองเท้าอะไร
นี่ดูนี่
รองเท้าส้นสูง
ถูกต้องคำต่อไป
เหมือนทุเรียนก้านยาวจริงอะเมื่อกี้ ไปอันต่อไปนะครับ
บ้านบ้านบ้าน
อุ้ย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 ไม่ใช่บ้านแล้วใช่อย่างนี้
บ้าน บ้านลาซาด้า
มีคำว่า Lazada ค่ะ
กล่องลาซาด้ากล่องพัสดุ
กล่อง พัสดุ Lazada ถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมาก ไปไปไป พีพีได้ไป4นะครับ
ค่ะ
บิวกินต้องเอาให้ได้มากกว่านั้น โหอันนี้วาดยากนะ
30 วิค่ะ
คน
โอ้ยโอ้ยมีหนวด
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
มันต้องเป็นพวกอะไรอะเครื่องแต่งกายหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เสื้อ hoodie
เสื้อฮูดนี่
เสื้อ hoodie
ถูกต้อง
ถูกต้อง ไปข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเพื่อจะได้เสมอครับ
15 วิค่ะ
โหอันนี้ยากอันนี้ยาก15 วิต้องเอาให้ได้ อันนี้เป็น ใบให้ อุปกรณ์ทำเครื่องดื่มครับ
5 4 3 2 1หมดเวล
เครื่องทำน้ำแข็ง อะไรอ่ะ เครื่องกรอง
หมดเวลา
า
น้ำ
ให้ใบคำสุดให้ทายคำสุดท้ายคุณจะทายว่า เครื่องอะไร
เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องอะไรถ้าทายถูกเสมอเลย
เครื่องอะไรเอ่ย
เครื่อง
ต้องดื่มทุกวันป่ะถ้าคนติดก็ต้องดื่มทุกวัน
เครื่องชงกาแฟ
ถูกต้อง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหแหมก็ใบกันขนาดนี้
โห
Coffee
ถือว่าได้4คะแนน
ค่ะ
เย
เท่ากั
โอเ
้
น
ค
แม่นะครับก็สนุกสนานกันไปแต่ถ้าพิเศษกว่านั้นก็คือวันนี้เนี่ยมีของที่จะมาแจกกันด้วย
ค่ะ ของที่ระลึกจากเขาทั้งสองคน
เฮ้ย
เห็นว่าเป็นโปสการ์ด
ยะ
พร้อมลายเซ็นนะ
ยะ
แล้ววันนี้จะมาแจกกัน
ค่ะ
ง่าย
นี่คนที่ไหนอะเด็ก
กติกา
ๆห้าคนแถวประชาชื่น
อ๋อ
<laughs> ก็คือเราจะแจกกันง่ายๆ แค่คุณนะครับ ถ้าซื้อสินค้าวันนี้ add to cart ไปแล้ว มีสินค้าที่เป็นสีชมพูหรือสีฟ้า
กับ ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ
หรือสีน้ำเงินน่ะ ชมพูหรือสีน้ำเงินใครมีชูมือเลยครับ ขอที่ซื้อแล้วนะ
กดซื้อแล้วนะคะ
กดซื้อแล้วเท่านั้นนะครับ ทีมงานเข้าไปชาร์จเลยนะครับเอา
เข้าเลยค่ะ
ซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ
เนี่ยที่ชูมือกันอยู่
อ๋อ
ซื้ออะไรนะ
อ๋อชื่อแคเม
มีใครซื้ออะไรอีกซื้ออะไรอีก
มีอะไรอีกไหมใครซื้ออะไรอีก
โอ๊ยไอ้คนนี้ดีกว่าพี่
อะไร
ซื้ออะไรเอ่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อของผม ซื้ออาหารเสริม
อ๋อ <laughs> เสริมเสริม
ซื้ออาหารเสริม
โอเค เช็คนะทีมงานเข้าไปเช็คเลยนะครับ
ทีมงานเข้าไปดูเลยนะคะตอนนี้หลายคนนะคะซื้อผลิตภัณฑ์
คนดีนะเนี่ยมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย
ที่มีสีชมพูสีน้ำเงินนะคะ
ใช่ ขอแค่มีสีชมพูหรือสีน้ำเงินแค่นั้นเอง ตอนนี้ทีมงานเราเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเช็คได้2คนถือว่าโอเคเลย
ค่ะ โอเค
นะครับ แล้วคุณ2คนตอนนี้คุณได้ซื้อสินค้าอะไรบ้างหรือยัง
โอ้โหมากมายครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เมื่อคืนแล้วเหรอ
มากมาย
ยังไม่นอนเลยเพราะตั้งแต่เที่ยงคืนก็กดมาตลอด
นี่ไง จนถึงตอนนี้เหรอ
รอกด voucher เลนตลอด
มากมาย
เอาก็วันพิเศษแบบนี้
เพราะว่าเขาลดสูงสุด6ต่อไงครับ
ใช
ถูกต้อ่ง
อ่า
แล้วมัน 90% น่ะ
อันนี้พิเศษจริง
ใช่แล้วก็ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
ถูก
จริง
อีก
ทั่วประเทศด้วย
ครับ
ทีมงานเราเข้ามาชาร์จแล้วนะครับ ถ้าเช็คแล้วถูกต้องเราจะได้2คนผู้โชคดีของเราเรียบร้อย
ค่ะ
แต่ถ้าเช็คแล้วไม่ถูก
แล้วนะครับ
ครับ
ต้องทีมงานรวบไปเลยเหรอฮะ
รวบมือถือ
เดี๋ยว มาแล้วก็เราก็ปล่อยไป
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับไม่ตรงนี้ไม่ใช่โจรนะคะเราไม่ต้องรวบกลับบ้านนะครับ
อ๋อ
ทีมงานเข้าไปเช็คก่อนนะครับ
ได้ไหมเอ่ย
ต้องจ่ายเงินแล้วด้วยนะคะซื้อแล้วด้วยนะครับ
ทีมงานอยู่ไหนคะตอนนี้เข้าไปแล้วเนาะโอเค
ตอนนี้ทีมงานอยู่ตรงนี้แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มีใครบ้างทีมงาน วิ่งไปกระชากทีมงานเลยตอนนี้ถ้าเขาไม่เข้ามา เราเข้าไปหาเองเลย
เดี๋ยว โอเคไหมโอเคไหม ผมว่าน่าจะถูกไม่น่ามีปัญหาหรอกตรงนี้
ค่ะ
เรียบร้อยกันไป
เรียบร้อยอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะตอนนี้
ครับ
ใคร มี moment อะไรนะจ๊ะโพสต์ลงนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ Lazada 11 11 Live TH ของเรานะคะแล้วก็
ถูกต้อง
ยังไม่หมดนะคะใครที่ยังไม่ได้เช็คเอาท์นะคะก่อนเที่ยงคืนอย่าลืมใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ครับ มีเวลาถึงแค่ 5:59 นะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผมยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมาย
อ่ะ ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับแล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเรามา
ค่ะ
ครับผม
ตลอดด้วยเราเริ่มกันมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นน่ะ
ถูกต้องแจกวันนี้แจกกันแบบเยอะมากนะคะยินดีกับทุกคนนะคะที่ได้รับทุกรางวัลในวันนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็คุ้มค่าแบบสุดๆนะคะวันนี้กับศิลปินกว่า30ชีวิตนะคะ
วันนี้ ใช่ ขอเสียงปรบมือกับศิลปินทุกท่านเลยครับวันนี้ครับ แล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ Lazada สุดยอด ไม่มี Lazada เราไม่ได้มายืนวันนี้กันนะ
ค่ะ ใช
ครับ
จริงลดตั้ง6ต่อแน่
่
ใช
ถูกต้องข่อบคุณ Lazada นะคะที่จัดงานดีๆ โปรดีๆ ให้เราเสมอนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ Lazada 11 11 เซลล์ใหญ่สุดในรอบปี
ครับ
วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนเที่ยงคืนนะคะ และงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาใช่ไหมคะพี่โบ
ใช่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นเวทีนี้ความสนุกยังไม่จบ โบกับเจนนี่ขอมอบเวทีนี้ให้กับพีพีและบิวเก
อ่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ
น ขอบคุณครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ